ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมคุณแทนนะครับแหม ไม่ได้ทำคลิปหลาย วันแล้วนะฮะไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ ผมมีอะไรมาฝากครับ นี่คือนี่ครับ เลย์3ห่อ3รสนะฮะ เลย์3ห่อ3รสนะฮะมีทั้ง รส ดั้งเดิม มีทั้งรสดั้งเดิม รสโนริสาหร่ายแล้วก็นี่ รสเอ็กซ์ตร้าบาร์บีคิวนะฮะ โอเค3รสนี้ รสไหนอร่อยกว่ากันนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าชมคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์หาผมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวรอรับชมผมได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจาก รสนี้เลยนะฮะ รส original นะฮะรสดั้งเดิม นะฮะรส original รสดั้งเดิมนะครับท่านผู้ชม ขอชิมชิ้นเดียวหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะนี่ขอเป็นชิ้นใหญ่นะ ใช้ได้ ใช้ได้จริงๆนะฮะ มันเป็นรส original รสดั้งเดิมนะฮะผมให้8คะแนนนะฮะ8เต็ม10ผมให้8เต็ม10ไปเลยนะฮะ เพราะว่า เค็มนิดหน่อยแต่ รสชาติหวาน หวานชนเค็มหน่อยนะ โอเครสต่อไปนะครับ รสต่อไปก็คือนี่โนริสาหร่าย ชอบตั้งแต่เด็กด้วยนะฮะผมชอบตั้งแต่เด็กด้วย นะขอชิ้นเดียว ขอชิ้นเดียวนะฮะ ผมเริ่มเข้าท่าแล้ว รสโนริสาหร่ายผมให้9เต็ม10ไปเลยนะฮะผมให้9เต็ม10ไปเลย นี่นะฮะ รสโนริสาหร่ายชอบที่สุดเลยนะฮะ รสโนริสาหร่ายนี่ชอบ ที่สุดเลยนะชอบตั้งแต่เด็กด้วย นะฮะแล้วก็มาถึง นี่นะครับสีส้ม รสบาร์บีคิวนะฮะ รสบาร์บีคิวนะครับท่านผู้ชม นี่ รสบาร์บีคิวนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะแผ่นหยักซะด้วย อร่อยจริงๆนะฮะอันนี้รสบาร์บีคิว นะผมให้ 9 เต็ม 10 ไปเลยนะฮะ จริงๆผมชอบสองรสนี้มากๆเลยฮะทั้งโนริสาหร่ายแล้วก็ เอ็กซ์ตร้าบาร์บีคิวนะฮะชอบมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวสามรส <laughs> เดี๋ยวสามรสนี้นะฮะเอาไปกินให้หมดนะฮะโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ ชิมเลนะฮะ3 รส 3 ห่อ นะฮะ คงจะชอบนี่นะรสดั้งเดิม โนริสาหร่ายแล้วก็ เอ็กซ์ตร้าบาร์บีคิวนะฮะโอเคนะชอบรสไหน ชอบรสไหนก็ ชอบรสไหนเลือกมาเลยครับหรือชอบทั้ง3รสแล้วแต่เลยครับ ก็สรุปจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หาผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอนนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ